กระเป๋าจะน้อยไปละหาบัตร ATM บ่พอเลย บัตร ATM ได้กระเป๋าเลยว่ากระเป๋าเงินอยู่หันนะ โอ้ย ลืม จะลืมจูงหัวขึ้นเมื่อนั้น เอาได้กระเป๋าลายก็ได้
ออกเรือยันแน่นอน
จูงเอากันเด้อจูงเอากันเด้อมันลื่นเด้อเนี่ยฝนตกมันลื่น จูงเอากันได้ใช้ความระมัดระวัง อายุทำนี่เราล่มบ่ได้เลยเพื่อนเอ้ย อย่าให้ล่มได้ล่มแล้วมันกินยาเลยได้ <laughs> อ้าว ถ่ายรูปให้เต็มที่
โอ้เดี๋ยว มาต้อนรับสุภาพสตรีโอ้ย ว่าต่างจากสุภาพสตรีเราเฮาก็ได้ตอนนี้ละ
ถ่ายให้หน่อย